เล่นดีๆเราจะตายแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยเขียนยิบหน่อยดิเลนบนอ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบียร์ เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมาก ท้ามาเหอะ จะเก็บให้หมดเลย ส่วนนี่แชมป์กับบอย เพื่อนผมที่เล่นเกมด้วยกันประจำ ส่วนคนนี้อ่ะเพื่อนสนิทผมเอง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษ
เล่นดีๆเราจะตายแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยเขียนคลิปหน่อยดิเลนบนอ่ะ
นี่ทำไมไม่เข้าเรียนเล่นแต่เกม
ก็มันน่าเบื่อนี่นะ
เออแล้วนี่ไม่คิดจะกลับบ้านกันเลยเหรอบ่ายสามครึ่งแล้วนะคนอื่นเขากลับกันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ งั้นไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน
เฮ้ยเล่นดีๆดิป้อมไปแตกหมดแล้วแครี่อะไรป้อมไม่ยิงสักป้อม
ก็มันไม่มีของอ่ะ ดูตัวมันดิก็โกงเกิน
เออ
ถ้ามีตังค์อ่ะจะซื้อให้หมดเลย
เออมันจริงเออตัวธนูเล่นมาเป็นปีแล้วไม่เห็นตัวใหม่เลยน้องสวยสวยสวย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยน้องเอ้ยดี
กว่าจะชนะยังตึง
ก็ดูตัวเลือกมาดีเมียตัวโยนๆทั้งนั้น
สวยถ้าเลือกแบบมาแบบเนี้ยควรไปอยู่บอลแล้วมั้ง
พวกนายพูดมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวเจอกัน พี่ครับผมมีเรื่องให้ช่วยครับพี่
มีอะไรอีกล่ะ ปัญหาเยอะนะมึงอ่ะ
คือผมอยากได้ตังค์ไปเติมเกมอะครับพี่พอมีงานอะไรให้ผมทำไหมครับ
ลองเล่นพนันออนไลน์กับพี่ไหม
คือผมไม่มีงบขนาดนั้นครับพี่พอมีงานแบบแรงงานไหมครับ
ก็พอมีบ้าง แต่แน่ใจเหรอ ก็รู้ดีนี่พวกพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไร
รู้พี่โหดเกินผมไม่ไหวหรอกครับ
แล้วเองจะมีเงินไหมล่ะ ได้ยินว่าพ่อแม่เองตกงานนี่ เองจะเอาเงินมาจากไหน
ก็ได้พี่งั้นให้ผมทำอะไรบอกมาเลยครับ
งั้นเองเริ่มงานเลย
อ้าวนายมาแล้วเหรอ
เก็บไว้ดีไม่ให้ใครเห็น
โอเค ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกเรารู้ว่านายไม่ต้องการเงินจริง
เราไปก่อนนะ
เฮ้ยเพื่อนเล่นเกมปะ
โทษครับไม่ได้กับคนไม่ซื้อ skin
อ้าวดูนี่ก่อนครับน้อง
ดูเลยตัวกากเฮ้ย skin นี้โคตรแพงตัวใหม่ก็ซื้อเอามาจากไหนวะอยากได้
เบียร์จะกลับไหมเนี่ยโมอยู่นั่นแหละ
ๆครับ
เออนี่ ถามอะไรหน่อยดิทำไมช่วงนี้แกมีเงินเยอะจังวะแกไปทำอะไรมา
ก็ยืมเข้ามา
โกหกทำไม นายนี่มันยังไง เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน แค่นี้ทำไมเราจะดูไม่ออกว่าแกกำลังโกหกเราอยู่ ปิดบังเราอยู่ เราไม่รู้หรอกนะ ว่าแกไปทำอะไรมา แต่ที่เรารู้คือมันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดีแน่ เราขอให้แกหยุดทำมันจะได้ไหม
ทำไมอ่ะก็เราอยากช่วยเหลือพ่อแม่
สิ่งที่แกพูดมันก็แค่ข้ออ้างเว้ยไม่ใช่เหตุผล ทำไมแกต้องไปยุ่งกับรุ่นพี่พวกนั้นด้วยวะ แกก็รู้นี่ว่าเขาเป็นคนไม่ดี เราขอให้แกหยุด เลิกยุ่งกับคนพวกนั้นได้ไหม ถือว่าเราขอร้อง ถ้าแกยังไม่หยุดทำเรื่องพวกนี้ เราสองคนก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีก
โอเค
มันยังมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้นะ ทำงานอื่นที่มันสุจริต ถึงแม้มันจะเหนื่อย แต่มันก็คุ้มกว่าการที่แกจะต้องไปเสี่ยงโดนตำรวจจับแล้วหมดอนาคต เราเป็นห่วงแกนะเว้ย เราอยากให้แกมีอนาคตที่ดีกว่านี้
แล้วคำพูดในวันนั้นทำให้ผมเปลี่ยนไป ผมไม่อยากเสียเพื่อนที่ดีที่สุดของผมไป
ตั้งใจอ่าน
เออ
ตั้งใจอ่าน
ตั้งใจอ่านอย่างเดียวเลยเออ เงียบไป
เดี๋ยวลองเลยเบิ่งเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยแค่นี้เองเออ
เออนี่ อะไร
ไปละ
จงจำไว้ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้อง
เจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมงก็คงไม่